มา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 
อาบน้ำแล้วชื่นใจ แกกว่าอีกแล้วเฮ้ยป้าเปา เฮ้ยมันอะมันอะมันกลับมา เฮ้ย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ดูนะคะ กว่าจะพามาอาบน้ำได้นะคะ ลูกชายไม่อยากอาบน้ำนะคะ
มันนี่เลย นี่
ช้างน้อยไม่อยากอาบน้ำนะคะ ดูดูโดนครึ่งตัวแล้ววิ่งหนีนะนี่จะวิ่งอีกแล้วค่ะ <laughs> ป้าเปา โอ้ยอาบน้ำก่อนมิ่งอาบน้ำก่อน
อ๋ออ๋อน้องเมียนน้องเมียน
น้องเม็ดอ่ะน้องเม็ดป้อมผม เฮ้ยสั่งหน่อยนี่ อันน้องเม็ดให้กินเรื่อยๆติเนี่ยเพื่อนเวลากินน้องเม็ดแล้วมิ่งอยู่ซื่อ
มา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 
อาบน้ำแล้วชื่นใจ
ได้เหยียบอ่ะเนาะไป
อย่าเหยียบสายยางว่ะมิ่ง เอ้ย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 ไปดีกว่าไปดีกว่า เสียใจค่ะ อาบให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปนะคะ พ่อเปาอาบให้ทั่วนะพ่อเปานะ
no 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 no
แล่นอย่างเดียวเลยมิ่งนี่
เดี๋ยวครับ
เออเออเออผมจิไปครับผมจิไป
มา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 นี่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 
ผมจิไปครับ ผมอยากไปแล้ว เออ ส่งเสียงอะไรเนี่ย เอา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  โอ้ยแล่นไปหัวเลยบัดนี้ เออ เอออาบน้ำซื่อๆครับอาบน้ำซื่อๆ เพื่อน อาบน้ำซื่อๆก็ส่งเสียงเว้ยเอ้ย
เออกินน้ำ เออ ด้วย
อาบเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อาบเสร็จแล้วก็ปล่อยผมสิครับ
หดตูดกันนะ
เฮ้ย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 แล่นอีกแล้วจะไปใช้ครับไปใช้จะไปใช้โอ้ยอาบน้ำเอียงอันขีดดินบ่ออกบ่เบิดเลย
เอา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  บ่ได้ขัดตู บ่อยู่ให้ขัดตูนะ
แน่แน่แน่สิไปใช้น่ะ ไปผิดทาง ไปผิดทาง อาบน้ำเสร็จแล้วครับแม่ ผมอาบน้ำเสร็จแล้วครับ
รอวะ เอาล่ะเสร็จแล้วรอวะ รอมาก
ถ้ากล้องสั่นก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะแม่เจี๊ยบลืม พ่อเปาลืมเอาไม้กันสั่นมาค่ะ
มา นี่
ไปใช้ไปใช้ครับไปใช้
เสียงต่างกัน
คุณพ่อเปาเสียงมิ่งอีกแล้วเด้อโอ้ย ไง พ่อเปาหายมิ่ง
นี่ นี่ เออ เออ
เล่นซ่อนแอบอีกแล้วติ สิเล่นซ่อนแอบอีกแล้วบ่
เออไม่ได้ไปขุดยังไงวะ
โอ้ ยังก็หลุมกักหลุมแน่แท้นี่แม่
ไม่ไปขุดเลย
ป้าด หลุมแม่
ดูดิ รอยเท้า
สุดยอดเลยอ่ะ
แม่กับลูกขึ้นนี่เดียว ขุดอ่ะ
ทำไมขุดลึกจังเลย
มามา
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
จับกับบ่เจียน ไปกันเด้อนิ่ง
บ่ไป <laughs> บ่ไปดอก ไปถอยดีกว่า หาแม่ดีกว่า เออพ่อเปาอยู่ไสวะ พ่อเปาอยู่ไหน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> เอาต้นไม้หักแล้วบัดนี้ เอ้ยตำตำ <laughs> เออเออมาย่านวะ <coughs> ต้นไม้หักแล้ว ไม่วิ่งต้นไม้คือจัง เฮ้ย เฮ้ยต้นไม้คือสันใด เฮ้ยแกกว่าอีกแล้วเฮ้ยป้าเป่า เฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะมันกลับมา พ่อเปานี่ชอบแกล้งมิ่งเนาะ เฮ้ยทำบาปอะไรเนาะพ่อเปานี่เอาอีกแล้วมิ่ง มิ่งเอาอีกแล้วมิ่งเออ วิ่งวิ่ง ต้นไม้ก็ยางได้วะ เอ้ย ต้นไม้ก็ยางได้วะแม่ แม่ต้นไม้ก็ยางได้แม่ เออถอยถอย วังเด้อมิ่งตั้งรักเด้อมันสิว่ามิ่งตั้งรักชนเลยเด้ เออเออเออ ถอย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 เออเออเดินหนามาแล้ววิ่ง ระวังเด้อระวังเด้อ
ยังบ่กล้ายังบ่กล้ามาก
เอาถอยไปใส่นั่นเฮ้ยถอยไปใส่นั่นเฮ้ยโอ้ขั้นดิ เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะสิไปใส่ครับ ไปใส่ครับ ต้นไม้แล่นมาหาแล้วมิ่ง มิ่งต้นไม้แล่นมาหาแล้ว มิ่งวิ่งวิ่ง เขาไม่ย่านดอกเพิ่นเห็นพ่อเปาอยู่ ถอยไปเรื่อยเลยบัดนี้สิถอยไปใส่นั่นเอ้ยเอ้ย
ย่านเนาะเรื่องคือ
โอ้ยผมคันอยู่อย่าเพิ่งมากวนผม อย่าเพิ่งแกล้งผมเด้อพ่อเปา ผมคันอยู่
มิ่ง
เออ
มิ่ง
คันอยู่ครับผมขอคันก่อน ถูอะถู อะถูเออ โอ้ยคันแรง <laughs> โอ้ยคันแรง <laughs> เออเออ
บ่กล้ามาวะบ่กล้ามา
คันตูดอยู่
ทูตูดวะ มิ่งมามิ่ง มิ่ง
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วอืออือ ฟันชิว ชิวมากเลยผมไม่ย่านดอก พ่อเปา ผมไม่กลัวหรอก ก่อนหินเด้อมิ่งจับโยนใจดิ <laughs> เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะทาขั้นเพิ่นแหม โอ้ยอื้อ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> มิ่งว่าย่านดอกพ่อเปาเอ้ย
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับตะไคร้แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมคำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ